เหรอ ครับสวัสดีครับรอบรอบนี้วัดเซ็นโซจิครับ ได้มาถึงแล้วนะฮะคนก็เยอะ ประจวบกับฝนก็ลงนิดๆหน่อยๆนะฮะ ดูคนครับ นี่ครับวัดเซ็นโซจิครับ ที่มี เอ่อ ข้างหน้ามี ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าทางโน้นนะฮะ ต้องไปทางโน้น โคมไฟใหญ่อันนี้ข้างในแล้วเหลืออยู่ลูกเดียวข้างนอกสองลูกนะฮะ คนเยอะฮะวันนี้คนเยอะนี่ขนาดวันธรรมดานะฮะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ <laughs> ยิ่งอันนี้อีกครับ นี่คือที่พิธีล้างหน้า ล้างมือ ทัวร์ก็ได้นัดสถานที่ให้เจอกัน ลูกทัวร์มากันครบ เอาแม่เก็บแล้วก็ไปล้างมือแบบนั้นทางนี้เดี๋ยวป้าถือให้ไม่เป็นไร นี่ครับ พิธีของญี่ปุ่นเขานะฮะ เดี๋ยวผมขอพักสักพักหนึ่งขอล้างมือก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนมัสการท่านเจ้าแม่กวนอิม แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อนะครับ ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวต่อนะครับรอบนึงล้างมือนะฮะทำใหม่ทีนึงนะครับ นี่ครับวิธี ตักด้วยขวาล้างด้วยซ้ายตักด้วยซ้ายล้างด้วยขวา นะฮะแล้วก็ ลองดื่มบ้วนปากนะฮะ โอเคครับผม นี่ขนาดคนญี่ปุ่นก็มาไหว้นะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับ
โอ้เนี่ยทำสารคดีเนี่ย
ครับนี่วิธีซื้อธูปนะฮะนี่เขาจะขายธูปอยู่ตรงนี้นะครับ ร้อยเยนต่อหนึ่งกรัมนะฮะ ร้อยเยนต่อหนึ่งกรัมเสร็จแล้วก็มาจุดตรงนี้ครับ ให้ปักลงมาเลยนะครับ ปักลงไปครับ เสร็จแล้วก็ มาไหว้ทางนี้นะฮะ เป็นพิธีของญี่ปุ่นเขานะครับนี่ดูฮะเขาจะปักเสร็จแล้วเขาจะกวักเข้าหาตัว กวักเข้าหาตัวนะครับ อ่ะวางไปเลยแม่วางไป ครับนี่คือด้านหน้านะฮะ นี่เป็นด้านหน้า ของวัดเซ็นโซจินะครับ นี่ด้านหน้านะฮะ ไกด์ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะ ไกด์ของ บี โอ นะฮะ ทำหน้าที่บริการลูกค้าตลอดเวลา นะฮะ คนเยอะครับวันนี้คนเยอะมากมหาศาลเลยครับ แล้วนี่ก็ร้อยเยน ใบเซมซีนะครับนี่ครับด้านหน้าของท่านเจ้าแม่ที่อยู่ข้างในนะฮะเราจะเข้าไปไม่ถึงนะฮะได้แต่ มองแล้วก็ภาวนาอยู่ข้างนอกนี่นะครับ ครับและนี่คือภายใน วัดนะฮะ ซึ่งท่านเจ้าแม่จะประดิษฐานอยู่ข้างใน นะฮะ เล็กมากมองไม่เห็นแล้วครับ คนศรัทธาก็ขึ้นมาเยอะ แล้วก็หยอดเหรียญ
ここは神社じゃないから手叩いちゃいけないよ。
คนเยอะมากเลยฮะ ศรัทธาแรงกล้า ใครๆก็ชอบนะฮะ มากราบไหว้ท่าน เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านี้นะฮะ เดินออกมา บริเวณวัด ครับนี่ครับ โตเกียวสกายทรีอยู่ข้างหลังนะฮะ นี่ครับคนฮะ จากด้านนี้เดินออกไปนะฮะไกลข้างนอกจะเป็นที่ช้อปปิ้งหมดเลยนะฮะ นี่คือคน ข้างหลังสุดนั่นเราจะเห็นนะฮะ ตรงเสาสีทองสีแดงนี่จะมองไปจะเห็นโตเกียวสกายทรีเดี๋ยวมันจะเดินอ้อมไปข้างถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ นี่ครับ โตเกียวสกายทรีนะฮะจากนี่เดินไปก็ได้นะฮะ เข้าได้สองทาง สามทางทั้งหมดในนี้นะฮะวัดอาซากุสะเซ็นโซจิหรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดอาซากุสะนะฮะ คนแน่นแน่นมากฮะแน่นมากเดี๋ยวสักพักผมจะถ่ายข้างนอกได้จะถ่ายต่อให้นะครับผมนี่เพียงแต่ข้างในนะฮะ คนก็เยอะอย่างนี้แหละครับ
反正我看不懂。
ครับและนี่คือเส้นทางของ ช้อปปิ้งนะฮะทั้งสายเลยนะฮะในนี้ข้างหน้านะฮะ และนี่คือ ข้างๆวัดนะฮะ อันนี้ก็คือวัด หน้าประตูข้างหน้าเลยนะฮะอันนี้ จากหน้าประตูเลยฮะ สวยมากเลยครับกล้องผมจับไม่หมด เดี๋ยวจะค่อยๆจับใหม่อีกทีนะฮะ สวยครับสวยๆมากๆเลยฮะ และถ้ามุมนี้นะฮะมุมนี้นะครับจะเห็นโตเกียวสกายทรีชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดมากเลยโตเกียวสกายทรี นี่ครับ อยู่ตรงนี้ฮะเห็นหมด นี่คือร้านเก่าแก่ที่ขาย ตอนนั้นไม่มีแล้วแม่ อันที่เรามาถ่ายตอนนั้นไม่มีแล้ว นี่คือร้านช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ของกิน no food no drink <laughs> มีขายทุกอย่างเลยนะฮะแถวนี้ เยอะมากฮะ ญี่ปุ่นนี่ดักทุกที่ ใครจะมาเดินเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ผมรับประกันเลยนะครับ เอามาร้านเย็นก็ไม่เหลือครับ เขาจะขายของ ที่ระลึกอะไรเยอะมากนี่แถวยาวเป็นกิโลเลยครับ พยายามจะดูดเงินในกระเป๋าเราหมด ทุกที่เลยครับ เอาละครับผมขอจบบรรยากาศท่านนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ ถ้ามีอะไรดีๆผมจะถ่ายไปอีกนะครับผม